อีซูซุระเบิดความเร็ว จัดเต็มความมันในศึก ISUZU RACE SPIRIT สองพันยี่สิบสี่ เร็วสุดขีด จี๊ดสุดขั้วรอบชิงชนะเลิศ กลุ่มตรีเพชรนำโดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดแข่งขัน ISUZU RACE SPIRIT สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดรถปิกอัพอีซูซุดีแม็กที่เร็วและแรงที่สุดแห่งปี นำเหล่านักแข่งสุดยอดแชมป์จากสนามรอบคัดเลือก มาร่วมประลองความเร็ว ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ โดยคุณวิชัยได้เปิดเผยว่าการแข่งขัน ISUZU RACE SPIRIT สองพันยี่สิบสี่ นั้น เป็นการแข่งขันรถยนต์ทางตรงแบบควอเตอร์ไมล์ระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมด้านมอเตอร์สปอร์ตที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง โดย อีซูซุได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด และยังคงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสำนักแต่ง หรือ Modify Shop ชั้นนำของประเทศไทย อาทิ หนุ่ยเป๋อสุพรรณ จ๊อบมนตรี เอส ซี จี เอประทู เบิร์ดหลักห้า เอเทอร์โบนครปฐม แบงค์บ้านนา ป๊อกแปดริ้ว เอแม่กลอง รวมถึงนักแข่งรถที่ร่วมส่งรถอีซูซุเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งของเครื่องยนต์อีซูซุที่เร็วที่สุดและแรงที่สุดในประเทศไทย
ครับผมแบงค์คลองสามนะครับ
ก็สวัสดีครับผมรัชตาราศีเกตนะครับ
เป็น Turbo Standard ครับ หนึ่งจุดเก้า สนามนี้ก็เตรียมตัวมาพอสมควรครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นสนามสุดท้ายแล้ว ครับชิงนี้ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
เวลาเราทำได้เท่าไหร่
การชิงมัน สิบเอ็ดสาม มีแผนอะไรบ้างไหม ก็ต้องดู สองจุดสอง ครับว่ามีนายทุนมาทำไหม แต่ว่ารุ่นนี้เขาไม่ไม่ไม่มีแข่งแล้วไงเขาเขาขยับเป็น สองจุดสอง ตัวตัว Max Force แล้ว ก็ฝากติดตามผลงานแบงค์คลองสามด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมมานพศรีวิไลครับหรือฉายาในวงการครับแบงค์บ้านนานครนายกครับก็วันนี้เป็นชิงชนะเลิศนะครับก็เราเข้ารอบทั้งสองรุ่นนะครับวันนี้ก็มีรุ่น หนึ่งจุดเก้า Pro แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า Turbo Standard ปากไม่เกิน สี่สิบสี่ มิลครับรุ่นที่ได้แชมป์เป็น หนึ่งจุดเก้า Pro ครับผมก็ไม่มีอะไรครับเราก็เตรียมตัวมาสามปีแล้วก็แชมป์สามปีไปแล้วครับ
ปีหน้าจะมีลงรุ่นไหนอีกไหมพี่
กลับไปคุยกับทีมงานอีกทีนึงครับเพราะว่าเราก็ได้แชมป์มาสามปีแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเราจะวางแผนกันยังไงนะครับในปีต่อไป นะครับผม
ในปีนี้รุ่นที่ได้แชมป์มาเนี่ยพี่วิ่งเวลาเท่าไหร่มาครับ
ก็วิ่งไว้ เก้าจุดสองห้า ครับเราวิ่งเร็วที่สุดในประเทศไทยอยู่ เก้าจุดหนึ่ง ครับตอน qualify ครับแต่วันนี้มันเป็นการชิงไฟกันอะไรเงี้ยครับผมครับเวลามันก็ได้ออกมาแบบว่าเราก็ไม่อยากบวกมากเพราะว่าท้ายเราก็แรงอยู่ครับ ครับก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับที่ผมทำรถแข่งเนี่ยผมก็อยากได้งาน จากลูกค้าหน้าร้าน ผมก็จะนำผลงานนี่แหละครับไปการันตีลูกค้าครับครับผมเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจนำรถ หนึ่งจุดเก้า มาทำกับเราเยอะๆนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำต่อครับอีซูซุ Race Spirit ปีหน้าก็เดี๋ยวกลับไปคุยกับแฟนก่อนนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะต่อรถโปรอีกคันหนึ่งอะไรครับเพื่อวางเครื่อง สองจุดสอง อะไรเงี้ยครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้วิ่งสนามแรกๆ แต่สนาม สาม สนาม สี่ ผมอาจจะบู๊อีกทีนึงนะครับเพราะว่าทางทีมงานก็อยากจะพักไปพัฒนาเกี่ยวกับหลังบ้านด้วยอะไรด้วยครับ อีซูซุ Race Spirit สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับผู้จัดการโอ๊ตเครื่องซิ่งครับ
สวัสดีครับผมสารอ่อมพิสิทธิ์อนันต์ครับ
ทีมโปรสปีดสปีดออยครับแชมป์ เอฟ ห้า Pro ครับเร็วที่สุดเจ็ดเก้าสามครับสนามนี้ค่อนข้างพร้อมมากเลยครับปั่น dyno มาแล้ว มั่นใจมากครับออกได้อย่างเดียวก็คือยังไงก็เช็คบิลได้แน่นอน
มีเอ่อสนามหน้ามันจะมีเรื่อง สองจุดสอง
ครับ
มีโปรเจกต์ สองจุดสอง ไหมครับพี่
เออเดี๋ยวโปรเจกต์สองสองเดี๋ยวขอดูอีกแป๊บหนึ่ง <laughs> ดูกระแสด้วยแต่ว่าจะมี มีโปรเจกต์ เร็วๆนี้โปรเจกต์ใหญ่ <laughs> รอดูดีกว่าครับฝากติดตามด้วยครับผู้จัดการโอ๊ตแล้วก็น้องสันอ๋อม อัมพวา
ครับ
โปรสปีดสปีดออยครับขอบคุณครับ
ครับผมหนุ่ยสุพรรณนะครับหนุ่ยเปิดสุพรรณครับวันนี้ที่ลงไปก็มีรุ่นสเปคเฟรมหน้ายาวแล้วก็โบใหญ่เกซิ่งแล้วก็เทอร์โบสามพัน Pro ครับก็มีหลักๆเลยก็ที่หนึ่งรุ่นโบใหญ่เกซิ่งครับแล้วก็ที่สองรุ่นหน้ายาวแล้วก็ที่สามรุ่นเฟรมครับ ครับแล้วก็ที่สี่รุ่นสามพัน Pro ครับวันนี้ถือว่าความพร้อมจริงๆพร้อมครับแต่มาเจอหน้างานปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเยอะมากครับครับถือว่าไม่ไม่ไม่ดีครับวันนี้ครับครับแต่รายละเอียดรถทุกอย่างมันสมบูรณ์ทุกอย่างแต่มันติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆอุปกรณ์ที่เราไม่คิดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับครับก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
พูดถึง สองจุดสอง โปรเจกต์ สองจุดสอง พี่หนุ่ยมี
ก็ สองจุดสอง เร็วๆนี้ก็จะทำออกมาพัฒนาในรถแข่งครับก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลยครับน่าจะสนุกแน่นอนครับในรุ่นนี้ครับสนามหน้าก็ต้องเก็บรายละเอียดแล้วก็ต้องเอ่อแก้ไขจุดที่เราเจอครับสิ่งที่เราไม่เจอเราก็เจอครับเราก็ต้องไปกลับไปแก้ไขเก็บรายละเอียดให้เยอะมากกว่านี้ครับก็ฝากในงาน Isuzu Race Spirit สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับก็ผมจะทำรถแข่งครบจะทุกรุ่นนะครับแล้วก็เวลาสถิติใหม่ๆน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนยังไงก็ฝากมาชมแล้วมาเชียร์กันด้วยครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยครับก็มีรถรุ่นใหม่แล้วก็รถใหม่ๆออกมาอีกเยอะแน่นอนครับ
ครับ
ครับวันนี้ครับผมรับมนตรีเอลครับผม
วันนี้ลงแข่งรุ่นไหนบ้างครับพี่
อ้อนัตเตอร์หน้ายาวแล้วอ้อเฟรมครับได้ที่หนึ่งสองรุ่นครับมาสองคันครับได้ครับ
มีรุ่นอะไรบ้างครับที่ได้
มีรุ่นหน้ายาวกับกับเฟรมครับอ้อตามเป้าครับวิ่งเลขหกหกแปดเหมือนเดิมครับอ้อถือว่าเป็นมาตรฐานเดิมครับผมอีกรุ่นหนึ่งเฟรมเอาวิ่งเร็วศูนย์นั่นถือว่าเป็นเป็นตามเป้ามาตรฐานเดิมของเราก็ถือว่าทำได้สมบูรณ์แบบครับผมอ้อสนามหน้าอ้อจะทำให้ดีกว่านี้แล้วก็จะพัฒนาเครื่องยนต์กับรถได้มากกว่านี้และให้สมบูรณ์แบบที่สุดครับผมก็ฝากแฟนติดตามอู่น้ำมันตรีน้ำมันพริก เอส ซี เลสซิ่งทีมแล้วก็โอเมก้าเลสซิ่งบอดี้นะครับผมครับขอบคุณครับ